ยูเครนรีบดิ้นแก้ข่าวหลังประธาน อี ยู หลุดปากทหารเคียฟเสียชีวิตแล้ว หนึ่งแสนนาย สังเวยสงครามกับรัสเซีย ท่ามกลางสงครามที่ยืดเยื้อของรัสเซียและยูเครนที่ยังคงนำมาซึ่งความสูญเสียอย่างต่อเนื่อง โดยมีการอ้างแหล่งข่าวต่างกันออกไปเกี่ยวกับตัวเลขการสูญเสียของทหารฝั่งยูเครน โดยมีรายงานว่าจนถึงตอนนี้มีทหารยูเครนเสียชีวิตในการทำสงครามกับรัสเซียราว หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน นาย จากคำกล่าวอ้างของมิโคไลโพโดยักที่ปรึกษาประธานาธิบดีระหว่างให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งของยูเครนเมื่อวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ซึ่งก็ไม่นานหลังจากที่อัวซูลา ฟอนเดอร์เลเอนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปทวีตว่ามีกำลังพลเคียฟสังเวยชีวิตแล้วกว่า หนึ่งแสน นายก่อนที่จะมีการลบข้อความทิ้งในเวลาต่อมาคำกล่าวอ้างของโพลยักษ์ถือเป็นตัวเลขประมาณการจำนวนทหารยูเครนที่เสียชีวิตระหว่างการสู้รบกับรัสเซียเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ช่วงปลายเดือนสิงหาคม โดยคร่าวๆนั้นผู้บัญชาการของกองทัพมีการเปิดเผยว่ามีบุคลากรทางทหารของประเทศสังเวยชีวิตไปเกือบ เก้าพัน นาย เรามีตัวเลขอย่างเป็นทางการจากผู้บัญชาการระดับสูง ตัวเลขจากทั้งสองแหล่งรวมกันแล้วอยู่ระหว่าง หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นาย ถึงราวๆ หนึ่งหมื่นสามพัน นาย โพลยักษ์กล่าวกับสถานีโทรทัศน์คานาน ยี่สิบสี่ เราพูดเกี่ยวกับจำนวนทหารเสียชีวิตอย่างเปิดเผย เขาระบุพร้อมกับบอกว่าในส่วนทหารที่ได้รับบาดเจ็บนั้นมีจำนวนมากกว่าที่เสียชีวิตเมื่อเดือนที่แล้วนายพลระดับสูงของสหรัฐคาดการณ์ว่ามีทหารรัสเซียเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บในยูเครนไปแล้วมากกว่า หนึ่งแสน นาย และบอกว่าบางทีกองกำลังเคียฟอาจมีจำนวนผู้ได้รับบาดเจ็บล้มตายพอๆกัน อย่างไรก็ตามโอเล็กซี อาเรสโตวิสที่ปรึกษาของประธานาธิบดีเซเลนสกี้กล่าวระหว่างให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเมื่อวันพุธที่ สามสิบ พฤศจิกายนว่ายอดเสียชีวิตของรัสเซียมากกว่าของยูเครนราว เจ็ด เท่าคำชี้แจงล่าสุดของโบรยักมีขึ้นหลังจากที่โอซูราฟอนเดอร์เลเอนประธานคณะกรรมาธิการยุโรปมีการลบโพสต์บน ทวิตเตอร์ ซึ่งพาดพิงเกี่ยวกับตัวเลขนายทหารยูเครนที่เสียชีวิตในการทำสงครามกับรัสเซีย ความเคลื่อนไหวที่กระตุ้นให้ทางดมิทรี เมดเวเดฟ อดีตประธานาธิบดีรัสเซียออกมาเย้ยหยันว่าน่าอับอาย นอกจากนี้แล้วเมดเวเดฟยังมีการเหน็บแนมด้วยว่าการลบดังกล่าวแสดงให้เห็นว่า อี ยู เป็นเพียงแค่หุ่นเชิดของอเมริกาเท่านั้น มันชัดเจนว่าคุณป้าอัวซูล่าโดนบรรดาบอสของเธอในวอชิงตันเขกกะโหลก เมดเวเดฟกล่าวดูเหมือนจะเจ็บปวดมากด้วย มันน่าละอายอย่างยิ่ง ประธานคณะกรรมาธิการยุโรปอ้างว่าจนถึงตอนนี้มีทหารยูเครนกว่า หนึ่งแสน นาย เช่นเดียวกับพลเรือน สองหมื่น คน อย่างไรก็ตาม ไม่นานหลังจากนั้นทวิตเกี่ยวกับตัวเลขดังกล่าวของอูร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเอนก็ถูกลบหายไป และตัวเลขอ้างอิงดังกล่าวก็ถูกลบออกจากเทปบันทึกเสียงคำแถลงของอูร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยนที่เผยแพร่บนเว็บไซต์ของคณะกรรมาธิการยุโรปเช่นกัน จากนั้นทางคณะกรรมาธิการยุโรปก็ได้มีการแชร์วิดีโอฉบับตัดต่อบนสื่อสังคมออนไลน์อีกครั้ง การเซ็นเซอร์ตัวเองในครั้งนี้ได้รับการยืนยันในเวลาต่อมา โดยทางโฆษกของคณะกรรมาธิการยุโรปอ้างว่าจำนวนดังกล่าวเป็นการคาดคะเนจากแหล่งข่าวภายนอก และเป็นการอ้างถึงจำนวนความสูญเสียทั้งหมด ทั้งเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บรวมกัน นอกจากนี้แล้วโฆษกยังกล่าวขอบคุณทุกคนที่ชี้ให้เห็นถึงตัวเลขที่ไม่ถูกต้องในคำแถลงเบื้องต้นของฟอนเดอร์เลเยน
สาย healthy ต้องลองเลยค่ะ สับปะรดภูแลอบแห้งไซส์ minimal snack ที่ไม่เหมือน snack รสหวานอมเปรี้ยว อร่อยฟินลงตัวสุดๆ น้ำตาลน้อยใส่ใจสุขภาพแถมวิตามินซีสูงอีกด้วยนะคะ ชิ้นเล็กพอดีคำกินได้ทุกที่ทุกเวลา ขนาด สองร้อยหกสิบ กรัม ราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ค่ะ ซื้อ ห้า กล่องแถม หนึ่ง กล่องทันทีในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าโทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม รีบโทรมาเลยนะคะ